ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ช่องใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางช่องใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีพระดีๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในราคาเนี่ยเป็นราคาแบบว่าเบาๆเป็นกันเองอยู่แล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่ม รายการที่หนึ่งนะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญทุนเก้านะครับพี่ อ่าเป็นเหรียญทุนเก้านะครับของหลวงพ่อทบนะครับปีหนึ่งเก้านะครับปีหนึ่งเก้าหรือปีหนึ่งแปดนะพี่นะเดี๋ยวไม่แน่ใจขออนุญาตส่องกล้องนะครับนี่เป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะครับของหลวงพ่อทบนะครับเป็นเหรียญทุนเก้านะพี่นะนี่เหรียญนี้สวยมากนะครับลมดำเดิมๆเลยนะพี่นะอ่าเหรียญลมดำเดิมๆเลยดูนะครับใบหน้าใบตาของหลวงพ่อเนี่ยคมชัดติดสวยสมบูรณ์นะครับแล้วดูโค้ดนะครับเหรียญนี้เป็นโค้ดทอใหญ่นะครับ เป็นเหรียญโค้ดทอใหญ่นะครับเดิมๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับก็อยากจะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเหรียญนี้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งขอห้าร้อยบาทนะครับเหรียญทุนเก้าหลวงพ่อทบนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นพระปิดตานะครับ อ่าจัมโบ้นะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะเป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับเนื้อเกสรนะพี่นะ องค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับจัมโบ้หนึ่งนะครับเนื้อเกสรนะครับพระสวยมากนะครับเนี่ยดูนะครับเห็นไหมร่องรอยนะครับการกดพิมพ์นะครับพระเนี่ยเนื้อหาจัดจ้านนะครับ อ่าองค์นี้สวยมากนะครับแล้วดูเส้นเกศานะพี่นะอ่ามีเส้นเกศานะครับให้เห็นชัดๆเลยพี่แล้วดูการฝังตะกรุดนะครับ องค์นี้มีฝังตะกรุดนะครับนี่สองดอกนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้เดิมๆสวยๆเลยนะครับสำหรับพระปิดตานะครับจัมโบ้หนึ่งนะครับเนื้อเกสรของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับดูอ่าเนี่ยเส้นเกศานะครับเก่าๆการกดพิมพ์เนี่ยคมชัดลึกนะครับแบบนี้ก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับใครสนใจนะครับอยากได้ไว้บูชานะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับขอห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกบนะครับนี่ดูนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับอ่าด้านหลังเนี่ยเขียนว่าทองหนึ่งทองหนึ่งนะครับแล้วก็อ่ามีเลขยันตรงกลางนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ สภาพถือว่ายังสวยยังสมบูรณ์อยู่นะครับเนี่ยดูนะครับ ความคมชัดนะครับของตัวเหรียญเนี่ยถือว่าสวยสุดๆเดิมสุดๆนะครับเห็นไหมเนี่ยดูนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกบนะครับ อ่าเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ก็เหรียญนี้นี่ก็แบ่งปันนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับ เหรียญนี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับพี่ขอสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกบนะครับเป็นเหรียญทองหนึ่งนะพี่นะอ่าขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอดนะครับวัดจันเสนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับอ่าเดิมๆสวยๆเลยพี่พระครูนิสัยจริยคุณนะครับปีหนึ่งสามเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ เดิมๆเลยพี่แล้วเหรียญเนี่ยยังมีกระรงกระไหลติดนะครับเห็นไหม อ่าดูนะครับเห็นไหมพี่นี่ดูนะครับเส้นขนแมวเนี่ยยังคมคมชัดๆอยู่เลยนะพี่นะ อ่าเส้นขนแมวยังคมยังชัดอยู่เลยนะครับสำหรับอ่าเหรียญหลวงพ่อโอดนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับปีหนึ่งสามเหรียญนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเห็นไหม เหรียญนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อโอดรุ่นแรกนะพี่นะ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่อ่าเอาสี่ร้อยบาทนะครับ เดิมๆสมบูรณ์นะครับนี่ดูนะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อโอดนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้นะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่ง รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะครับวัดโพธาวาสนะครับอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะครับกะไหล่ทองนะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญกะไหล่ทองนะครับของหลวงพ่อกล่อมนะครับวัดโพธาวาสนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่อ่าสวยๆเดิมๆนะครับนี่ ดูนะครับใบหน้าใบตาของเหรียญนะครับตัวยันต่างๆเนี่ยมีความคมชัดนะครับ พระสวยมากนะครับ องค์นี้พระสวยมากนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะครับนี่สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับนี่ขอบข้างกระบอกเนี่ยเป็นห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยนะพี่นะ เหรียญนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะพี่นะเนี่ยสวยๆนะครับ สวยๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะครับนี่แล้วดูนะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่านะครับเหรียญตัวตัดขอบข้างเลื่อยนะครับแบบนี้ก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะครับ ต่อมารายการที่หกนะครับ รายการที่หกเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะของหลวงพ่อโอภาสีนะครับเห็นไหมนะโมพุทธายะปะทะวิคงคาพระกุม มะมะเทวานะครับ ขมามิหังอิติสุขโตนะครับอรหังพุทโธนะพี่นะอันนี้ก็เป็นยันนะครับของหลวงพ่อโอภาสีเลยนะพี่นะเป็นคาถานะครับ แล้วดูนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับสมัย สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะพี่นะห่วงเชื่อมนะครับขอบข้างเหรียญเนี่ยเป็นขอบข้างกระบอกนะครับ ขอบข้างเหรียญเนี่ยเป็นขอบข้างกระบอกนะครับห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็อยากจะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไว้บูชานะครับเหรียญนี้นะครับขอห้าร้อยบาทนะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับเป็นขุนแผนนะครับของอาจารย์เปล่งนะครับเป็นขุนแผนขี่กุมารนะครับของอาจารย์เปล่งนะครับอันนี้ก็เป็นพระเนื้อผงนะครับเก่าสวยสมบูรณ์นะครับนี่ แบบนี้ผมว่าดูง่ายนะครับ อ่าแบบนี้ผมว่าดูง่ายๆเลยนะครับสำหรับขุนแผนอาจารย์เปล่งนะครับเดิมๆสวยๆเลยพี่เนี่ยดูยันนะครับความคมชัดนะครับของตัวยันนะครับเห็นไหมขอบข้างนะครับเนี่ยใบหน้าใบตาอ่าของหลวงพ่อนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆสวยๆนะครับเดิมๆสวยๆนะครับสำหรับขุนแผนอาจารย์เปล่งนะครับนี่ เดิมมากนะครับ องค์นี้เดิมๆเลยนะพี่นะสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับเห็นไหมนี่ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ อ่าดูยันดูเยินนะครับคาบคงคาบไข่เนี่ย ขึ้นแบบว่าสมบูรณ์สมบูรณ์เลยนะครับสำหรับขุนแผนอาจารย์เปล่งองค์นี้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ด ต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นพระยอดธงอยุธยานะครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับเนื้อหาเนี่ยเก่าจัดถึงยุคเลยนะพี่นะ เนื้อหาเนี่ยเก่าจัดถึงยุคเลยนะครับสำหรับพระยอดธงนะครับอยุธยานะครับพี่เดิมๆแล้วก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็อยากจะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไว้ บูชานะครับองค์นี้ครับเห็นไหมรอยหลุมกวดหลุมแร่เนี่ยยังมีนะครับ ยังมีให้เห็นนะครับเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยพี่ องค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับ ยอดธงอยุธยานะครับ นี่นะครับเดิมๆสวยๆนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับใบหน้าใบตาเนี่ยคมชัดนะครับแล้วชัดเจนมากนะครับสำหรับยอดธงองค์นี้นะครับก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอหกร้อยบาทนะครับยอดธงอยุธยานะนะหล่อเก่าโบราณนะครับต่อมารายการที่เก้านะครับเป็น เอ่อเข็มกัดนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับกะไหล่ทองลงยานะพี่นะอ่าองค์นี้เป็นกะไหล่ทองลงยาไม่รู้ว่าเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นไหนนะพี่นะ ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับเนี่ยดูนะครับแต่ดูง่ายอยู่แล้วนะครับเนี่ยดูง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับ เข็มกัดนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนี่ ตำบลไผ่กองดินนะครับ นะครับเดิมๆสวยๆนะพี่นะ เดิมๆสวยๆเลยพี่เห็นไหมนี่ พระครูสุวรรณสิทธิการนะครับฤาษี อ่า นะครับพี่นี่ดูนะครับเดิมๆเลยพี่ เดิมๆนะครับสำหรับเข็มกัดหลวงพ่อฤาษี ลิงดำนะครับองค์นี้ก็แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ไปสามร้อยบาทนะครับขอสามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับรายการที่สิบเนี่ยเป็นเหรียญ เสด็จพ่อรอห้านะครับจุฬาลงกรณ์สยามินนะครับเหรียญเก่าโบราณขอบข้างเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญขอบข้างสตางค์นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นเหรียญหลังช้างสามเสียนนะครับรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับแล้วดูความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับตัวอักขระรายยันเนี่ยจะมีความคมชัดมากนะครับ จะมีความคมชัดมากนะครับ เดิมๆแล้วก็สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆแล้วก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ดูนะครับพี่ตัวเขาเรียกว่าตัว หนังสือนะครับตัวยันพื้นเหรียญต่างๆเนี่ยดูเลยมีความคมชัดนะครับแล้วเหรียญเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นทองคำด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่กะไหล่ทองธรรมดานะครับเนื่องจากได้มาเนี่ยเป็นเหรียญแบบทองๆแบบเนี้ยผมไม่ได้เอาไปเช็คนะครับ ผมไม่ได้เอาไปเช็คนะพี่นะเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับหลังช้างสามเสียนนะครับของเสด็จพ่อรอห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นลูกอมนะครับของ พระครูประหลัดปานนะพี่นะเป็นลูกอมของพระครูประหลัดปานนะครับลูกนี้สวยเก่าเดิมๆเลยนะพี่นะค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับสำหรับลูกอมพระครูประหลัดปานนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็อยากจะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไว้ บูชากันนะครับลูกนี้เอาไป หกร้อยบาทนะครับขอหกร้อยบาทนะครับลูกอมพระครูประหลัดปานนะพี่นะหกร้อย ต่อมารายการที่สิบสองนะครับ สิบสองเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันนะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลังยันปีสองห้าสองหนึ่งนะครับที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะพี่นะ เห็นไหมแล้วเป็นหลังยันแบบนี้นะพี่นะ เป็นหลังยันคมๆชัดๆเลยพี่นี่ดูนะครับเดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะครับนี่ดูใบหน้าใบตานะครับ เห็นไหม หลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเหรียญเนี่ยผิวยัง ขึ้นเป็นผิวไฟแดงๆอยู่เลยนะครับสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับเหรียญนี้นะครับสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งนะครับหลังยันนะครับนี่ เดิมๆเลยนะพี่นะเอาไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะเป็นเหรียญปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ สวยแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับนี่พี่ดูนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยนะพี่นะ เหรียญนี้ยังเดิมๆเลยนะครับขอบข้างเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญขอบข้างเขาเรียกว่าข้างกระบอกนะครับ แบบนี้เป็นข้างกระบอกนะครับนี่ดูนะครับ เดิมๆนะครับเขียนว่าหลวงพ่อวัดหนองโพนะครับพระครูเดิมนะครับพี่พระครูเดิมนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับสองสี่เจ็ดศูนย์แล้วก็สภาพนี้ต้องบอกเลยว่าหายากโคตรๆนะพี่นะหายากโคตรๆนะครับเป็นเหรียญรายการที่สิบสามนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะครับหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเป็นเหรียญฉันภัตตาหารเพลนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะอ่าเนื้อทองแดงนะปีสองพันห้าร้อยนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสภาพใช้นะครับแต่ดูนะครับโดยรวมเนี่ยยัง มีเสน่ห์นะครับยังสวยยังสมบูรณ์นะครับเห็นไหม เหรียญนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับพระมงคลเทพมุนีนะพี่ดานี่เดิมๆสวยๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่เห็นไหมที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะครับนี่ดูยันดูเย็นนะครับ ยังคมยังชัดยังสวยนะครับแบบนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญ หลวงพ่อสดนะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับ สิบห้าเนี่ยเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับเห็นไหมนี่เป็นเหรียญเม็ดแตงนะปีศูนย์แปดนะครับชุบนิกเกิลนะพี่นะเป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับปีศูนย์แปดด้านหลังเนี่ยเป็นหลังพระครูวิสัยโสพลนะครับหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองเหรียญยังมีความสมบูรณ์ความสวยนะครับอยู่ในตัวเหรียญนะครับเห็นไหมยังเดิมๆอยู่เลยพี่นิกเกิลแห้งๆนะครับ นิกเกิลยังแห้งๆนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเม็ดแตงนะพี่นะปีศูนย์แปดเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบหกนะครับสิบหกเนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์ห้านะครับเป็นหลังเตารีดนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับสวยมากสมบูรณ์มากนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม เนี่ยดูคราบขี้เบ้าดูพี่เห็นไหมอ่าดูพวกคราบขี้เบ้านะครับต่างๆนะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆแล้วก็สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับดูใบหน้าใบตานะครับชัดเจนนะครับเห็นไหมดูสังกตินะครับจีวรต่างๆเนี่ย มีความชัดเจนนะครับแล้วสวยสมบูรณ์นะครับ แล้วสวยสมบูรณ์นะครับเห็นไหมเดิมๆเลยพี่ เดิมๆนะครับสวยมากนะครับ สวยมากนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับหลังเตารีดนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่เดิมๆเลยพี่ นี่นะครับดูนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับสำหรับรูปหล่อหลังเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่ ดูนะครับ อ่าเอาไป เอ่อเจ็ดร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่านี่นะครับรายการที่สิบหกนะครับ เจ็ดร้อย ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระเนื้อผงยาจินดามณีนะพี่นะของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เจ้าสัวหรือเปล่านะพี่นะเป็นพิมพ์เจ้าสัวหรือเปล่าแต่เนื้อหาพระเนี่ยเก่ามากนะครับเก่ามากนะครับนี่พี่ดูนะครับเห็นไหม โคตรเก่าเลยพี่อ่าแบบนี้นี่คือโคตรเก่าเลยนะครับ สวยมากนะครับสวยมากนะครับสำหรับ พิมพ์ ของเนื้อผงยาจินดามณีนะครับเป็นพิมพ์เจ้าสัวนะพี่นะของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้เนื้อหาเก่าจัดชัดเจนนะครับแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างหายากแล้วนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะพี่นะหลวงปู่บุญนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับ สิบแปดเนี่ยเป็นเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรนะครับของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะทองผสมนะครับ เดิมๆสวยๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่พี่ดูลวดลายอักขระรายยันนะครับเห็นไหม ความคมชัดนะครับนี่เห็นไหมของตัวเหรียญเนี่ยถือว่าสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับเห็นไหม เห็นไหมพี่ดูตัวยันดิพี่อ่าแล้วดูนะครับนี่แล้วดูด้านหน้านะครับเห็นไหมผิวน้ำทองน้ำทองเนี่ยขึ้นเลยนะครับพี่ขึ้นเลยนะครับสวยมากนะครับสำหรับเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรนะครับของหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะพี่นะเลี่ยมเก่าวินเทจโบราณด้วยนะครับแบบนี้ก็เอาไปห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระซุ้มกอนะพี่นะกำแพงเพชรนะครับ องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับเป็นซุ้มกอสภาพใช้นะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ นี่ดูพวกอ่าคราบแร่ดอกมะขามนะครับลอยๆแดงๆเลยพี่ อ่าลอยๆแดงๆเลยนะครับเป็นแร่ดอกมะขามนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับนี่เดิมๆเลยพี่ สำหรับซุ้มกอกำแพงนะครับองค์นี้นะครับเห็นไหมเห็นแร่ดอกมะขามนะอ่าชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้สวยมากนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับเห็นไหม อ่าเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับพิมพ์ซุ้มกอองค์นี้นะครับก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไปเอ่อสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เอ่อสิบเก้านะครับต่อมารายการที่ยี่สิบนะครับเป็นพิสมรนะครับของหลวงปู่แก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับอ่าองค์นี้เนี่ยก็เขามีการลงรักเก่าไว้ด้วยนะครับนี่ อ่าเป็นพิสมรนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะของหลวงปู่แก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับนี่เก่าไม่เก่าพี่ดูนะครับนี่ดูรักนะพี่นะ นี่นะครับเห็นไหม โคตรเก่านะครับโคตรเก่านะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะ แบบนี้เดิมๆเลยนะครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับสำหรับพิสมรหลวงปู่แก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ครับแบบนี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไป เอ่อหกร้อยบาทนะครับพิสมรหลวงปู่แก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับขอหกร้อยบาทนะครับนี่เดิมๆสวยๆเลยพี่หกร้อยนะครับรายการที่ยี่สิบ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับศรีอยุธยานะครับเหรียญเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะพี่นะหายากนานๆเจอนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับแล้วก็นานๆเจอนะครับเหรียญแบบนี้นะครับก็ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับเอาไว้บูชาอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับนี่ เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะเห็นไหมพระ ปฏิมากรนะครับนี่ เดิมๆนะครับกระไหล่ทองเนี่ยทั่วๆเหรียญเลยนะพี่นะเหรียญไม่สึกไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ เดิมสวยจริงนะครับเดิมสวยจริงนะครับสำหรับเหรียญรายการนี้ยี่สิบเอ็ดนะครับเอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับวัดเครือวันนะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ มีร่องรอยการจุ่มลักเก่านะครับแต่ น่าจะมีการร้างหรือว่าหลุดล่อนบ้างนะครับไปตามธรรมชาตินะครับแล้วดูนะครับ ความเก่าความแกร่งเนี่ยของพระเนี่ยเก่าแก่งจริงนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะแบบนี้เดิมๆเลยนะครับนี่ดูตามซอกนะครับเห็นไหม ดูตามซอกนะครับสวยมากนะครับ สวยมากนะครับเนี่ยพี่ดูคราบลักได้เห็นไหม ลักเก่าๆนะครับลักแห้งๆนะครับ เดิมๆนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม โอ้โหชัดเจนนะครับ แบบนี้ชัดเจนเลยนะครับสำหรับพระปิดตานะครับของหลวงปู่แก้วนะครับวัดเครือวันนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ สวยเดิมๆนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสอง ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์อาปาเช่นะครับปีศูนย์ห้านะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งพิมพ์นะครับที่เนื้อหาเนี่ยเก่าจัดแล้วพระเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วพระเนี่ยสวยมากนะนี่ดูพวกคราบ ขี้เบ้านะครับคราบตะกันนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่เห็นไหม เดิมๆนะครับสวยๆนะครับเห็นไหม และดูใบหน้าใบตาของหลวงพ่อนะครับติดชัดเจนนะครับเห็นไหม สังกตินะครับจีวรนะครับเห็นไหมเดิมๆชัดๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆชัดๆคมๆแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์อาบาเช่นะครับนี่ดูนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับเป็นพิมพ์ แข้งขีดนะครับเป็นพิมพ์แข้งขีดนะครับองค์นี้ก็เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์ห้าพิมพ์อาบาเช่แข้งขีดนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่เนี่ยเป็นเหรียญแมงตะกะบี้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นาเนี่ยดูนะครับเห็นไหม ดูความชัดเจนนะครับดูกระแสโลหะของเหรียญนะครับความเก่านะครับ เก่ามากนะพี่นะแบบนี้คือเก่ามากนะครับ เดิมๆนะครับใบหน้าใบตาของหลวงพ่อเนี่ยดูดิ เห็นไหม อ่าสวยๆนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมๆเลยนะพี่นะ เหรียญนี้สวยเดิมๆเลยนะครับสำหรับเหรียญแมงตะกะบี้หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับแบบนี้เนี่ยเอาไปเอ่อ ห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นมีดนะครับของหลวงพ่อกันนะครับวัดเขาแก้วนะครับด้ามนี้เนี่ยขอหกร้อยบาทนะเป็นด้ามงาฝักงานะครับราคาหกร้อยบาทผมต้องบอกว่าราคาที่ผมเช่ามาเนี่ยแพงกว่านี้นะครับแต่ผมอยากขายแบบว่าแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ไปอย่างนั้นนะพี่นะเป็นมีดนะครับของหลวงพ่อกันนะครับวัดเขาแก้วนะครับท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วดูนะครับมีดเนี่ยเป็นด้ามงาฝักงานะครับนี่ เดิมๆเลยนะพี่นะราคาเนี้ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับไปเดินซื้อตามสนามเนี่ยยังแพงกว่านี้เลยนะพี่นะยังแพงกว่านี้เลยนะครับเป็นมีดปากกานะครับของหลวงพ่อกันนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับอ่าหกร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะพี่นะ องค์นี้เป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับด้านหลังเนี่ยเขียนว่าวัดประดู่ชิมพีนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับเห็นไหม เดิมๆแล้วก็สวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะครับก็ อยากจะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ องค์นี้นี่อยากจะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่เดิมๆสวยๆนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับแล้วดูใบหน้าใบตาดิพี่เห็นไหมคมชัดนะครับ คมชัดนะครับเห็นไหม เดิมมากสวยมากนะครับเห็นไหมนี่ ดูนะครับดูนะครับ อ่าสำหรับพระผงรูปเหมือนนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับองค์นี้ก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไป ห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆเลยพี่มีองค์เดียวด้วยนะครับต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันนะครับเนี่ยหลังยันตะก้อนะครับเห็นไหม ผิวเหรียญเนี่ยไม่เปิดเลยพี่ ผิวเหรียญเนี่ยไม่เปิดเลยนะครับ เดิมๆแล้วก็สมบูรณ์สุดๆนะครับ เหรียญเดิมเหรียญสมบูรณ์นะพี่นะเนี่ย เห็นไหมสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับใบหน้าใบตาติดชัดนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับแล้วเลี่ยมวินเทจเก่าโบราณนะไม่รู้ว่า เจ้าของเก่าเนี่ยเลี่ยมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะพี่แต่ดูแล้วน่าจะเก่าน่าดูนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญ พระครูประสงค์สารการนะครับ เนื้อทองแดงนะครับนี่เป็นเหรียญสองสี่แปดศูนย์นะครับ พระครูประสงค์สารการนะครับเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับเห็นไหม เป็นเหรียญอายุหกสิบปีนะครับตรงกับสองสี่แปดศูนย์นะครับนี่ เหรียญเดิมๆหายากๆนะครับแบบนี้นะครับก็จัดให้พี่ๆ เอฟ ซี ตลอดนะครับราคาเนี่ยก็เบาบางอยู่แล้วนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับเห็นไหมพระครูประสงค์นะครับสารการนะครับเดิมๆสวยๆนะครับแบบนี้ก็ แบ่งปัน พี่ๆ เอฟ ซี ครับจัดได้จัดเลยนะครับจัดได้จัดเลยนะพี่นะเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับขอหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท ต่อมารายการสุดท้ายนะครับเป็นพระเนื้อว่านนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับปีหนึ่งเอ่อเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งเอ่อปีเก้าเจ็ดนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะพี่นะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับเนื้อหาเนี่ยเก่าจัดนะครับ พระเนี่ยเนื้อหาเก่าจัดนะครับดูคราบไขนะครับขององค์พระนะพี่นะอ่าเก่านะครับไขขึ้นแบบว่าปึกปักเลยพี่นี่ดูนะครับ ไขเนี่ยขึ้นจริงนะครับ คราบไขเนี่ยขึ้นจริงนะครับนี่แล้วดูนะพวกเม็ดแร่นะครับมวลสารต่างๆเนี่ยสวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะครับนี่ดูนะครับ เดิมๆนะครับด้านใต้ฐานเนี่ยจะเป็นรอยการงัดพระนะครับออกจากพิมพ์นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆนะครับสำหรับพิมพ์พระรอดนะหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับองค์นี้ขอหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ